โยก็สวัสดีทุกคนด้วยอยู่กันในแบบ Champion Summon นั่นเองครับวันนี้ก็จะพาดูอัปเดตใหม่กันนั่นเองนะว่ามีอะไรระบบใหม่มากันบ้างนะครับผมลิ้นพันเลยทีเดียวแล้วก็ขออนุญาตขายของก่อนละกันนะ
ร้านKawip Shop เผื่อใครอยากเลือกซื้อสินค้า map ต่างๆนะครับ เช่น map ปลูกผักที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลยคนเล่นเป็นล้านเลยนะโอ้โหสุดยอดไปเลย map นี้นะ ว่างๆปลูกผักกันแบบชิวๆเลย หรือเป็น map ที่ผมเล่นประจำตรงนี้คือ Anime Ranger X ก็มีบริการฟาร์มตัว S เช่นกันนะก็แค่อยาก AFK ก็ไปใช้บริการกันได้แล้วก็แบบอื่นๆอีกมากมายเลยนะจ๊ะ แล้วก็ลิงก์ร้านเนี่ยใต้ล่างคลิปเลยนะจ๊ะน้องๆ
เอาล่ะนะผมก็ระบบใหม่นะระบบก็คือเป็นระบบการอัพดาวตัวละครนั่นเอง ซึ่งผมการไปลองอัพมาประมาณนิดหน่อยแล้วคือนี่ อัศวินผมก็คือ2ดาว ผมขอเรียกว่าเป็นดาวแดงแล้วกันนะมันออกส้มๆแดงๆอ่ะแต่ผมขอเรียกว่าดาวแดงแล้วกันนะผมอัพขึ้นไปดาว2ดาวแดงแล้วนะอัศวินตัวนี้นะส่วนลุงคนนี้ก็คือผมอัพเป็น3ดาวแดงแล้วนะครับผมนะ เราจะมาสอนวิธีการอัพดาวกันก่อนละกันเนาะอะไรบ้างเนี่ยโอเค วิธีการอัพดาวนะครับผมของตัวละครเนาะ ให้ทุกคนนะครับผม นะผู้เล่นใหม่ก็คือเราต้องผ่านทุกด่านมาจนโบนี้นะอันนี้คือโบสุดท้ายนะครับ โบนี้เนี่ยจะมีหลายฟังก์ชันเลยก็คือเป็นแบบว่ากลับไปโบเก่าหรือว่าจะไปฟาร์มของแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นของเก่านะเราข้ามไปแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นโซนใหม่นะครับเป็นโซนที่ไว้อัพดาวตัวละครนะครับผมวิธีการอัพดาวตัวละครนะครับผมมันจะมี5ประตูเนาะนะครับ ก็สงสัยว่าทำไมมีถึง5ประตูก็คือแต่ละสายก็คือเป็น ธาตุมืดธาตุแสงธาตุน้ำธาตุพืชแล้วก็ธาตุไฟนะครับผมอย่างเช่นผมจะต้องการไปทำตัวของ ตัวอะไรเดีย ตัวธาตุมืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ผมเอาแดงดีกว่านะสมมติว่าผมต้องการจะไปอัพตัว what the fuck บักต้องการจะไปอัพตัวธาตุแดงก็คือเราเข้าประตูครับประตูซ้ายมือแล้วนี่ครับ จะเป็น dungeon สีแดงถามว่า มันเก่งไหมใน dungeon ใหม่นี้ก็คือแบบว่าโคตรกระจอกเลยนะพลังมากสุดมันก็แค่300,000เองนะครับผมนะ คุณดูใช่มันง่ายมากนะครับมันง่ายแบบง่ายมากๆเลยนะคือใครที่ผ่านโวถึง โว6ได้แล้วแล้วก็ไปฟาร์มของให้หน่อยอัพของแล้วก็น่าจะผ่านสบายๆเลย300,000คือเก่งสุดแค่300,000นะคุณดู จริงคือเก่งสุดมันแค่300,000นะ <laughs> ผมก็แบบว่าโอเคฟาร์มง่ายดีนะอ่ะ ก็เราก็ฟาร์มไปนะครับผมซึ่งไอ้มอนพวกนี้มันก็จะมี drop ของนะครับผมนะของก็ drop ตามนี้เลยนะครับ นี่เลย เป็นการได้หินนะอันนี้คือหินใหม่นะครับหินก้อนนี้เนี่ยคุณดูนะวิธีการใช้นะครับให้เรากดไปตัวละครสักตัวหนึ่งนะครับกดสักตัวหนึ่งแล้วก็ กดซ้ายล่างตรงนี้นะครับนี่ซ้ายล่างก็จะมีเราอัพนะครับบางคนบอกพี่ครับผม หินครบแล้วอ่ะพี่ทำไมมันถึงอัพไม่ได้นะครับ หินครบก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้แค่หินนะคุณดูมันใช้ตัวละครซ้ำนะครับแต่ต้องเป็นตัวละครที่มีดาวนะใช้ตัวละครธรรมดาไม่ได้ต้องเป็นตัวมีดาวเท่านั้นนะครับอันนี้คือไขข้อสงสัยว่า หินผมครบแล้วพี่แต่ผมอัพไม่ได้คือคุณมีตัวซ้ำก่อนนะ ตัวซ้ำแบบมีดาวนะไม่มีดาวไม่ได้ย้ำอีกทีหนึ่งไม่มีดาวไม่ได้นะต้องมีดาวเท่านั้นนะครับ โอเคประมาณนี้เลยอัพดาวก็ไม่งงนะส่วนระบบต่อไปนะครับผมมันก็ระบบเก่าแต่ว่าเขาอัปเกรดขึ้นมาคือเป็นระบบใส่ของนะครับใส่ของที่เนี่ยเราสามารถเซตของได้ซึ่งปกติเนี่ยตอนแรกเกมเนี่ยคือแม่งโคตรทุเรศนะคือเราต้องจำของอ่ะไม่ก็ใส่มั่วเลยก็ได้นะแต่ว่านี่คือเขามีระบบใหม่มาคือการ save ของนะเช่นแบบ เซตนี้ให้ตัวนี้เซตนี้ให้ตัวนี้เรามาปรับแต่งได้เลยเป็นการแบบเพิ่มเซตอะไรเงี้ยนะที่แบบเช่นแบบ เช็ดลุงแท้งเนี่ย ลุงแท้งอะไรอย่างงี้นะ ลุงแท้ง ก็คือเอาเฮ้ยว่าต้องกดตัวละครตัวโทษทีเราต้องกดตัวละครก่อนนะตัวนี้เช่นตัวนี้นะครับ แล้วก็ save ไปนะครับผม ลุงแท้งจริงๆชื่อได้ก็ได้แหละตามใจตัวเองเลยนะครับลุงแท้งก็เนี่ยมันก็เป็นการ save ให้แล้วแล้วก็มาใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับประมาณนี้ ไม่ต้องแบบว่ามานั่งมั่วไม่ต้องแบบไม่ต้องมานั่งจำของของของใครอะไรเงี้ยเราสามารถเซตได้เลยใช่เซตไว้เลยนะครับ จริงอัปเดตนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก มากๆคือแค่ระบบใหม่ก็คือก็แหละครับนะอัพดาวตัวละครใช่ครับคลิปนี้จบแค่นี้แหละ <laughs> มันมีแค่นี้แหละ มันมีแค่นี้จริงๆเว้ยคุณดู เชี่ยเนี่ย โอ้ยมีกันได้ด้วย โอ้บ้านแตกกระจายนะ <laughs> บ้านแตกกระจายนะผม ระบบก็ไม่ค่อยมีอะไรมาใหม่เนาะมันมีแค่แหละครับอัพดาวตัวละครผมก็เลยไม่ทำคลิปแต่ก็ทำให้หน่อยก็ได้นะมีคนขอมาเยอะนะครับ เดี๋ยวไม่มีอะไรทำอ่ะเดี๋ยวลง arena สักหน่อยแล้วกันไหม อ๋อลืม เดี๋ยวลงหน่อยดิ โอ้ วิ คนพลังหลักล้านกันแล้วเนี่ยผมแทบไม่ได้ฟาร์มเลยเนี่ย โอ้โอเคไม่สู้แล้วกูกลัวแล้วคนดูโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะผมไม่มีอะไรสำคัญแล้วนะครับเพราะว่ามันก็อัปเดตมาแค่นี้แหละนะ โอเคก็บ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าคุณดูนะ จุกรูน้องรัก